โอ้เร็วเร็ว หัวหัวใช่ไหมนกเลยเหรอ
เอาคนหนึ่งลำเลียง กล้อง
เออเขากล้องอะไร
เขากล้องโอ้ยพอดีลิฟต์นี่จิวะ
โอ้โห โอ้ย อ่ะชื่ออะไรทุกคน วันวันวันเห็นแล้วอ่ะ ภูมิใจนะเจ้าเนาะบ้านเจ้าวันหนึ่ง วันนี้ทำงานเนี่ยทุกคนวันไหน สงกรานต์อยู่หนองคาย ทุกวันเลย มามาทุกคนมันเป็นเมื่อมีเนาะเมื่อสัปดาห์ถึงสิบสามเมษายนสองพันสามเนาะ อ่ะผู้ใดที่ว่าเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยปีใหม่ฟ้าใหม่ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะมาอีกขอไว้พอใจทุกคน เนาะตรงนี้สุขภาพแข็งแรงเนาะอ่ะสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วอ่าอยากให้ทุกคน เฮงๆมันๆร่ำรวยเนาะอ่ะวันนี้ทุกคน เราจะพาทุกคนไปอ่าเดินทางไปที่ จังหวัดหนองคายเดี๋ยวนี้มีโอกาสไปอะไรมาพาทุกคน ไปเลย เราไปติดตามดูว่า บรรยากาศเนาะหรือว่าเทศกาลจะม่วนที่ทำไหน จะอลังการจะทำไหนเนี่ยติดตามชมเลยไป เนี่ยฟังไทยคือวันนี้เขาจะมา เทศกาลสงกรานต์ที่
หนองคาย
หนองคายวันที่สามหรือสี่ตอนนี้เลยเวลานี้อ่ะคือเขาจะมา อ่ารอเนาะปีนี้คือคือมารอถึงที่ฟังที่มันมา
กับพี่น้องแน่
ไปพี่น้องอย่างมาเมืองมาเทศกาลนี้ก็อยู่กันไหนต้องแบบพวกขึ้นกันไหน เดี๋ยวติดตามชมกันเลยไป
ปะ
มีคักเว้ย
นี่คุณมาคุณมานี่คุณมา มาเมียมาเลยเอาเมียมา ไปรถลาวเนี่ย รถลาวรถลาวจะบอก ทำไอ้รอดเลย อ่าหักเลย สุดยอดแล้วเนี่ย อะไรเมียมาเนี่ยเมียเอ็นเลยเลย
มีแต่คนปาริซีทั้งนั้น
ไปฮอตเท่าเหนือแล้วมาฮอตมากวนวันทั้งก็เป็นใจนะ
อ๋อใช่ปะ
มากวนวันอยู่
ค่ะก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นปัน
โอ้โหอุบาทเลย
ลีดาขนาดเสียงคนอยู่ในรถ ลีดาก็คนทำนอง อันนี้ขบวนผู้เฒ่าอันนี้นะ ขบวน
ก็เฮียใช่ไหม เขาไม่เฮียใช่ไหม
เออ
อ๋อมีหอยมีความผักแท้
ผู้ค่ะ
ผักคือ
ค่ะ
นี่คือขั้นตอนการเตรียมหน้าเนาะไปเดินทาง ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำหนึ่งแรงทุกคน น้ำหนึ่งแรงเป็นเทศบาลเนาะ ของตำบล น้ำหนึ่งเนาะ คืออยู่เขตหนองคายหนองคายเป็นที่ท่องเที่ยวจะมาเล่นที่หนองคายเนาะเมื่อนึงเนาะคือวันที่สาม นี่นะตามเมษาเรามันเป็นมือสังกัดรวมเนาะอันนี้มาวางแผนมาเล่นบ้านญาติเนาะ เล่นบ้านหนึ่งแรงเนาะคือว่าเขาเดินแล้วบรรยากาศมาอยู่บ้านเขาเนี่ยมาอยู่ หนองคายเนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่ต่างจากบ้านเขาบอกเนาะ จะเขาขึ้นที่บ้านเขาบอกเดี๋ยวมันเลย ข้างหน้าเนี่ย
ไปโอ้คุณนาง
เจ้านะ โอ้ห่าวขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวแค่ เนี่ยคุณภาพไปคนอื่นเลยเนี่ยหลวงพ่อหลวงพ่อ
สวัสดีครับ
หลวงพ่อพระไสย อ่าแต้มสาวลาวสาวลาว สาวลาวพันเที่ยวมาเลย สาวลาวสวยมากวันนี้ เดินทางทุกคน เดินทางไปส่งพระ ใน ที่ วัดนั่นเลยครับอาจจะลงที่แก้ง แก้งสาวน้อยอ่ะทุกคน
ผู้ดีคำ ผู้ดีคำผู้ดีเต็มบ่ได้
อะไรวะ
สิเสียสละอยู่
หัวหัวใช่ไหมนกหัวเลยเหรอ
เอาคนหนึ่งลำเลียง กล้อง
เออเขากล้องอะไร
เขากล้องโอ้ยพอดีลิ้มนี่จิวะ
ตอนนี้เดินทางไปที่ท่ามอทุกคนเนาะท่ามอหนองคายเดี๋ยวเรื่องการท่ามอว่าเห็นไหนเนาะคนที่เล่นมอนเท่าไหร่ ไปเดินทางแล้วทุกคน เดินทางแล้วไปเลย
กำลังกำลังสิออกสนาม
ออกสงครามแล้วสงครามนะ
ตกท่าหัดอย่างเดียวได้นี่นะ
ว้าว
จับดีๆจับดีๆ
อะไรอะไรนะ
ไหนยังไปไหน มันต้องเป็นอยู่ป่า
เบาๆเบาๆเบาๆสาวน้อยเพชรมันแพง
โอ้พวกสาวน้อยเนี่ย
สาวน้อย สองสับหล่อไปได้ สบายดีปีใหม่
เป็นไรค่ะ คงไหนเลยเหรอ เอา โอ้โห โอ้โห นั่นนั่นนั่น
โอ้ทำเลยเขาโคตรเท่า โอ้ยเปลืองหน้า เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้ยอย่าลักแป้งผม ขอแดงหน่อยครับเอ้ย
โอ้
เป็นไงครับเอาแล้วนะครับ
ขอบใจหลายๆเด้อ
มาแล้วมาแล้วว้าว เปลี่ยนคนเปลี่ยนเลย มาแก้มเนี่ยไม่แพ้คือมาแก้มเนี่ยอ๋อคือมาแก้ม
ไปนี่นะใส่นะ
โอ้ใช่ได้ไม่ได้คือมาแก้มมาเลยเนาะ
นี่ค่อยล้างแล้วมันเข้าปากคุณคือว่าใส่ของเราใส่ใส่เต็มมากกระเจ้าสองคนนะนะ
แก้มสาวน้อยแก้มสาวน้อย มามา
แกล้งสาวน้อยแกล้งน่ะต้องมีนะ
แก้มสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คุณอ่ะอู้ สุดยอด ป้าอุ้ยคักเว้ย โคตรคักคัก
ความร้อนมาต้องหมุนพามาถึงแก้มสาวน้อย ตอนสามสี่โมง
เบิ่งเด้อเบิ่งเอาเด็กน้อยนี่เด้อระวังเด็กน้อยตัว
พูดดีๆเธอ
เทปผ่านเลยเมื่อกี้นี่เขารู้ดัง เขารู้ดังเมื่อกี้นี่
ตกปึก อันมันมันมันเป็นจังสั้นเป็นขาเจ้าอ่ะขาเจ้าอ่ะเนียนใส่น้ำมาว่ะ
สิงคโปร์
เอ้าคือโอ้ให้น้ำมาผลน้ำมา
นึกว่าแป้งแบบมันแป้งเขา
มองเลย ทุกคนสวัสดีครับแน่นอนทุกคนเลย ไปเลย สาวแล้ว สาวเลย
สาวสาว
มันแมนอยู่
นี่ก็หักเนียน
พักของพอแล้ว พาเออได้เลย คนพาเนาะไปทาง เขาเข้ามาเหรอ สภาพสภาพ
ของแท้หวะตัวที่เป็น
โอ้โห
ได้
มันโมโหทั้งอย่างแต่ละคนเลย
ของแท้เด้อทั้งนั้นนะ
มาไอ้บอลลบมาเลย สมใจแล้วหรอ สมใจแล้วหมดแล้วนั่งรถกระบะเลย ทุกคนดูดิอันนี้บอลขายน้ำทุกคนแบบบอลบ้านเขาเนี่ย อันนี้บอลขายน้ำเฉพาะเลยทุกคนดู บอลขายน้ำทุกคน น้ำมันแห้งมาเลย ลำเลียงลำเลียงแล้วลำเลียงแล้ว ไหนเล่น
ว้าว
อ๋อเต็มเลย
เต็มเลย
เท่าไหร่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 
ห้าบาท
ค่าน้ำห้าบาทคน
เอาอีกเอาอีก
ทุกคนคือมันบอลเลยเนาะมันบอลเลยมันจะได้รสชาติแบบนึงครับ มันจะได้รสชาติของความแบบว่า เจ้าหนึ่งบอลมันจะแบบพวกรสเลยเนาะนะครับแบบนึงเนาะอันนี้คือเทศกาลหนองคายเนาะถึงไรเนาะคือมันเป็นไงเนาะอ่ะ ประเทศไทยเนาะคน ขอได้รับรสชาติทุกคน ตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าตักหน้าบอกเราไม่ใส่ฝาออกมาเลยตอนนี้ตักออกหน้าบอก คนตอนนี้จะ หน้าบอกจากหัวห่างเราห่างน้ำน้ำน้ำหนึ่งถัง เนาะ รอหาทุกคนรอหา
เขาโคตรหลาย
โอ้ยรักรักเลย น้ำเย็นเลย
เย็นเลย
น้ำเย็นไหลเลยนะต้องเอาน้ำใส่น้ำแข็งทุกคนแล้วเราไม่ใส่เย็นเนาะมะนาว
โอ้ยหลายเว้ยเดี๋ยวนี้
คนไหลเลยนะคนไหล
คนหลาย มึงดูเราที่พาลงไปฮอดพาโบ
เอ๊ะเอาเฮ่เอาเฮ่เฮ่เอาเฮ่ เฮ่เฮ่เลย คนที่หลายแห่งนะคน เอาเฮ่ค่ะก่อนเลย เอาเฮ่ค่ะก่อน เอาเฮ่ค่ะ
ของแท้ของแท้แท้วะ
เออสัมภาษณ์สัมภาษณ์แต่ละคน
โอ้ยม่วนหลายนะจะบอกให้
ม่วนเหรอ
ม่วนหลาย โอ้ยคักกว่านี้บ่มีอีกแล้ว แล้วก็บ่เคยเป็นบรรยากาศแบบนี้มาหลายปีละ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เออสัมภาษณ์
โอ้ยเป็นความรู้สึกที่ว่าม่วนหลาย เป็นครั้งแรกที่เราได้มาหลินสงกรานต์หรือว่าปีใหม่แม่ เอ่อที่มาเล่นปีใหม่อยู่หนองคายเนาะอยู่แถวบ้านเมืองใหญ่โอ้ยรู้สึกม่วนหลาย
น้ำมันนี่แหละทุกคนเนาะ โอ้ยไม่เห็นเลย
กล้องเลย
เอาเรื่อง เรื่องทุกคนเลยเรื่องเลย
สุดยอด บอกเลยว่าปีหน้ายังสิกลับมาอีก
โอ้
เพราะอย่างผู้บอก ประสบการณ์แบบนี้เขายังไม่เคยพบเคยเจอ ได้มาลิ้นแล้วติดใจ
วันวันวัน
มวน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 
มีโอกาสมาเที่ยวแล้วหนองคายใกล้บ้านเขา พบกันเองด้วยหมดแล้วนี่ โอ้ เขาสมมติว่าก้อนใช่ไหม ข้างหน้าข้างหน้าเลยมัน
โอ้ เจ็บ
แล้วกันให้ตลอดเขา
เมื่อนี่มันหน้าแดงสมมติ
ผู้ชายขายน้ำ มาถึงร้านพร้อม โอ้ยมารอแล้ว เอาว่าเริ่มมารอแล้ว กระสุนหมดแล้ว รอรับอย่างเดียว
ตายอย่างเดียว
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 ผมไม่รอแล้วครับ เอาแม่เรา โอ้เร็วเร็ว ชนะชนะชนะนะ ชนะชนะชนะ
ซื้อน้ำซื้อน้
อ่าลูกผู้บ่าวผู้สาวอายุคนไหนออกมา ขอบใจขอบใจสาวแก่
ำลงไปเก็บข้าวก่อน
รุ่นสี่สิบ
ตอนนี้เขากำลังซื้อน้ำตอนนี้กำลังซื้อน้ำเป็นห้องที่สามเลยเนาะ เออเที่ยวประมาณยี่สิบบาทหรือว่าสามสิบบาท ตอนนี้เลย
ห้าบาทห้าบาท
เลยมั้ง
ห้าบาทว่ายี่สิบบาท
ขายดีป่ะขายดีป่ะ
คุณนี่บ่อยๆครับ
โอ้ บ่แม่นเบิดน้ำสั่งแล้วบ่หันเบิดอะไรบ่
มันนี่แห่ครับใคร
เติมกระสุนก่อน กระสุนหมด
เอาของแท้ไปเดี๋ยวว่าน้ำตาลนี่ เปิดหน้ารถไถนี่นะมา เปิดหน้าเหมือน น้ำเจ้าลุงงูเหลืองแล้วน้ำตก อันนี้คือเขตที่เข้าตัวเมืองอ่าหนองคายแล้วทุกคนแต่คือคือเราจะมีคนแบบเจ้าเหตุอะไร เนี่ยออกมาหนึ่งได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อทุกคนคือแบบ มวนทุกคนเนาะ คนมาลองเที่ยวบนหนองคายคือเทศกาลก็ขมวนมวนที่บ้านเราเลยบ้านเขามวนที่ไหน มวนที่มวนที่ไหนมวนคนละแบบเนาะเพราะว่าเป็นแบบแค่ แค่เอ่อที่แค่พาแห่แต่ว่าเขามามาทันแต่ว่าในบรรยากาศแต่ว่าคนเรามา เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณคน หลายเลยนะคน
ใครแต่ว่าแดดเริ่มลดลงแล้วเนาะบรรยากาศแบบดี
เนี่ยเริ่มมันอ่อนลงแล้วเอามาชิม
เบาเย็นขนาด ยับเลย
อ้าวโอ้ ไปคะแนนนะ โอ้ยบอกว่า ไปทำไมตัวทุกแต่อะไรนะเขาแต่อะไรแต่อะไรแต่อะไร โอ้ยเนาะ อ่านอ่านไม่หลังไม่แรงลงไม่ทัน
โอ้ยพี่โม หัวเนาะ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เออ
เมื่อกี้นี่โคตรหน้าเหมือนเจ้าละแถมโอไปมั้ง ผู้ดีเขาเจ้าเก็บมาส่ง
เราไม่เหลือเราเลยเหรอ
โอ้ไอเป็นคนลาวอ่ะกินเบียร์ลาว
เอ๊ะแซ่บบ่เบียร์ลาวแซ่บบ่
เบียร์ลาวแซ่บบ่
เคยเราเลยเนี่ย
คนลาว
เออเคยเราเคยเราเคยเรา เคยเราเคยเรา เคยเราเคยเรา อ๋อ เคยเรานี่มาทางไทยเหลือเราสิ
ได้เบียร์ลาว
โอ้โอ้
โอ้ยหนาวหนาว
หนาวได้บัดนี้
มันจะเป็นเบียร์ลาว
ที่บ้านเลยเนาะโอ้ใส่เบียร์ลาวพี่เบียร์ให้เราเลย
ว่าเนี่ยให้ธรรมดา
เย็น
เย็นเย็นเย็นเลยแม่ เย็นเย็น
ธรรมดาได้ข้ามฟังเขาได้เลย
กินอยู่ไทยที่หรอ
เออไทยได้เลย โอ้เย็นเจี๊ยบ
มันก็บ่จักเทื่อแล้วตื่นตื่นตลอด
เข้าไป เข้าให้ เข้าให้ เข้าเอาไว้พ่อยังไงเนี่ย
ใส่ใส่ใส่
แซ่บบ่แซ่บบ่เบียร์ลาวแซ่บบ่
กินแล้วนุ่มขึ้นเลย
กินแล้วคือคือผู้บ่าวลาวเนาะกินแล้วคือผู้บ่าวลาวเลย
สุดยอดก็ได้บ่าวเอกมื้อนี้พามาหนองคาย
คนแบบ บ้านไอ้มวลนั่นมาทำไมทำไมมันเป็นต่างอะไรอย่างเงี้ยมาคนแต่ขึ้นนะ
ได้แลกเปลี่ยนหลายอย่าง
ตั้ง ถนนเนี่ยข้างของคนเหลืองเลยเนี่ยมีคนสัตว์นะ
แต่ละบ้านคือโบเว้นบ้านเลย
เส้นทาง
เขาเจ้าเจ้าอ้างเอา
ตัวคนมา
โอ้โอ้เขาเจ้ากำลังแห่เขาเจ้าแห่อย่างบุ
อ่าทุกคนตอนนี้บรรยากาศคือ อะไรเทพาทุกคนครับ หลวงพ่อพระสัง มี เทศกาลเทพา อันนี้อะไรหลวงพ่อทุกคนมามาแห่มานี่นะ อันนี้ ชุมชนสีสุวรรณนะทุกคน อาจจะคือแห่ หลวงพ่อ คือแบบว่าบรรยากาศมันจะ ขึ้นคนแบบเขาไม่เคยมาเท่านั้นเนาะ หรือแบบทุกคนได้เห็นเนาะมาเทศกาลหนองคาย ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์บ้านเจ้าอ่ะ ม่วนเลยทุกคน
สบายดีปีใหม่เด้อ
อ่ะคือหลายคน วันวันวันเห็นแล้วอ่ะ ภูมิใจนะเจ้าเนาะบ้านเจ้าเห็นวันเลย ประเทศไทยหนองคาย เขาแล้วกันต่อ กันต่อเลย
เมื่อกี้นี่ถามเพิ่นว่าเพิ่นสิไปวัดโพไซ
อ๋อ อันนี้หลวงพ่อศรีสะเกษทุกคน นี่เป็นเทศกาลแห่พระทุกคนที่หนองคาย อันนี้หลวงพ่อ ศรีสะเกษ คนหลายแห่ทุกคน ตอนนี้ อะไรเนี่ยวันมา
โอ้ยม่วนเลย มาฟังเขาเจ้าก็ม่วนเออมื้อนี้ปีนี้มาเล่น อันทางหนองคาย
อ๋อถึงงานทุกคนใช่เลยเนาะอันนี้ทุกคนวันหลาย สงกรานต์อยู่หนองคายโคตรม่วนเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออเสียเบียดเสียเหล่าดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูป เขาเป็นถ่ายรูปเลย รูปอย่างเดียว เออ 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 ได้แล้ว ครับครับครับ ครับครับ ไป ไป ไปใหม่มาใหม่
มาใหม่ มาใหม่มาใหม่แปลว่าอย่างมาใหม่ มาใหม่ไปใหม่
ใช่ สภาพหลังจากหลังจากหลังจากสภาพหลังจากเมื่อยแล้วหลังจากที่มาส่งน้ำแล้วด้วยนะ สภาพแต่ละคนนะ
ไปละจอไป
วัดสภาพ สภาพแต่ละคน
โอ้
โอ๊ยเออ
ยอด
คนไทยคนไทย
สบายดีปีใหม่
โอ้
โอ้แม่น้ำหัวผม
เออของเสือต้องก้อนอยู่แล้วเลย แข็งแข็งมันเลย
โอ้โหบรรยากาศ ดีที่แป้งอ่ะเขาเจ้าต้อยใส่ หอมเนาะ นี่ ต้อยแก้วเทือละ หลายเทือแล้วมึงหลายเทือละ บรรยากาศดีโคตรเลย ตะเวนกำลังจะตกดิน
ต้องแล้ว
ออกมา
โอเคเนาะตอนนี้แมันเฮาก็มาฮอดเพื่อนแล้วกำลังจะพากันเตรียมไปแก๊ง เอ้าคือว่าสิไปแก๊งเหรอวะ ตกลงกันบ่ได้อะ
เอาลาวหมดหมดลาว ไปเป็นน้องตาบุญ ผู้ละละ อันนี้ผู้ดี
เด้อ
สุขดีมีไซนะคะเด้อ
ขอบใจหลายๆเช่นกัน
ใส่ชุดนี้หยังนี่ใส่ชุดนี้หยังนี่อ้าวสิเป็น มันเป็นพี่น้องบ้านไหนเรามาให้กันเองวะนี่